ภูเขาไฟ เอ็ดนา เนี่ยดูไหม เอ็ดนา ตอนนี้ครับภูเขาไฟเอ็ดนามันแรงเท่ากากระเตาครับ ภูเขาไฟเอ็ดนาใหญ่กว่ากากระเตานิดนึงมันแรงกว่ากากระเตานิดนึง
อ่าไปไหนแล้วรู้
ภูเขาไฟเอ็ดนาชนะกากระเตาเพราะมันระเบิดแรงกว่า กากระเตานั้นแรงไม่เท่าเอ็ดนา
อ๋อแล้วมันดูสองอันได้เหรอ
เหรอผมรู้
ผมจะเป็น music จะทำ music ฝนฟ้าขนอง ทะเลทรายคุณย่าครับนี่ใช่ขี้โคลนไหมที่ดินจะ
ไม่ใช่หรอกเป็นผ้าห่ม
สมมติว่าเป็นขี้โคลน
ว้ายมันก็เปื้อนตีนเด็ก
ลองสมมติดู
เอาสมมุติว่าเป็นยังไง
เป็นแบบนี้
เป็นขี้โคลนแล้วจะเป็นไง
สึนามินะ สันดะจะจะจะ สันดะซิโตโต เดินแมกมาพอย เอ็ดหน้า เพลงภูเขาไฟเอ็ดหน้า รอก่อนไว้ก่อนรอก่อน สำหรับพี่ครับพี่เขาเขาไปรอก่อนนะ โอเคเดี๋ยวจะมีอีกครับ เดี๋ยวจะมีอีกครับ เดี๋ยวจะมีอีกครับ จุดล้อที่เพิ่มขึ้นมาอีก ที่นั่นก็คือภูเขาไฟเอน่าไง Compact Volcano แรงเท่าภูเขาไฟฮาวายเลยมาโนโลก็แรงเท่าเท่าเอน่า แต่เอน่าแรงกว่า น่าจะแรงกว่า เอน่าแรงกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอน่าแรงกว่าภูเขาไฟมาโนโลร้อยเปอร์เซ็นต์แรงกว่า แรงกว่าภูเขาไฟมาโนโลอีก แต่บางครั้งภูเขาไฟมาโนโลมีระเบิดแรงกว่า จำ เอ็น เอ็นนา It's jump. It's for jump. ลาวาจากภูเขาไฟปิตงดาราฟูนัส ไม่ใช่ น่าจะเป็นปิตงดาราฟูนัสละ จุดเกิดลาวาเหรอตรงนั้น ภูเขาไฟปิตงดาลาฟูนัส ไม่มันบางครั้งมันเคยปะทุแรงเท่าๆกากระเตาด้วย มันจะแรงขึ้นกว่ากากระเตาขึ้นมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดอะ ผมไป พี่อาจมีอัดคลิปอาจมีสิบนาที อันนี้เพลง The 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 Real Life Twitter Twitter ทา The Real Life Real Life Volcano The Real Life The Real The Real Life Matter บางครั้ง บางครั้งลาวาอาจมีตัวนี้ เป็นน้ำพุที่ทรงระเบิดแรงๆที่พุ่งแรง ไปตรงดาราฟุนัส เฮ้ย อาจสูง ปิตรงดาราฟุนัสสูง หกพัน เมตร หก ถ้าท่านที่จริงวัตถุ หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร เออ หกจุดศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร แต่มีคนตั้งป้ายไว้นะ แต่ ปิดตรงปิดตรงดาราฟูนัสอาจมีอาจมีพลังที่ทรงมาก อาจทรงพลังด้วยการระเบิดที่ใส่ พลังการระเบิดของมัน เอ็ม ที เอ็น เอช เอช ไอ จี เอช หก จุดศูนย์ศูนย์ เอ็ด จุดสองศูนย์ เค เอ็ม เฮ้ย ให้วางเรือไว้ แต่ก็ ลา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  มีภูเขาไฟสูงหรือไม่กันแน่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันว่าจะมีภูเขาไฟสูงใช่ไหม The Sinking Mod ให้พายเรือมาหาภูเขาไฟ พายมาเถอะ จะมาดูภูเขาไฟไหม มาเจอภูเขาไฟ ไปตรงดาราฟุนัท โอ้โห ไปตรงดาราฟุนัท ความสูง หกพัน เดี๋ยวป้าป้าจะดูว่าปลายหาดไหน แต่ความสูงของมัน หกจุดสี่สาม ภูเขาไฟอันยิ่งทรงพลัง ปิดตรงดาราฟูนัสจะระเบิดไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ระเบิดยังรุนแรง ภูเขาไฟนั้นกำลังจะระเบิดขึ้นมา เฮ้ย ดึงภูเขาไฟไว้ มันไม่จม มีขยะ แต่แต่มีขยะ อยู่ใต้น้ำ ภูเขาไฟนั้น กำลังจะระเบิดขึ้นมาในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นี่นะครับภูเขาไฟนั้นก็จะระเบิด โอ้ย อันตรายภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิด เฮ้ย ภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภูเขาไฟระเบิด อุ้ย ลาวาไหลลงมาแล้วอันตรายลาวาไหลลงมาแล้วลาวาไหลลงมาแล้ว ความสูง รีบวิ่งเร็วเข้า เริ่มเร็วเข้าเริ่มเร็วเข้า เฮ้ยเอาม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 า ภูเขาไฟวิสเวียต เดี๋ยวผม กำลังจะเห็นภูเขาไฟเม็กซิโก ที่ยังไม่ระเบิดที่ ที่หมดที่จบการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ภูเขาไฟเม็กซิโกอาจจบการเคลื่อนไหวแล้วนะ ฉันจะดูฉันกำลังจะดูครับ มันตอนนี้มันยังไม่เคลื่อนไหว ตอนนี้ยังสงบอยู่ครับ ตอนนี้ภูเขาไฟยังสงบอยู่ แต่ตอนนี้มันดูได้มันยังสงบ แต่ตอนนี้ภูเขาไฟสงบ เวลานี้ภูเขาไฟได้สงบลงแล้ว ภูเขาไฟนั้นหมดอายุลง หมดเวลาไขเลยจบ เลยจบพลัง พลังของมันเลยจบลง เลยจบสุดสิ้น เลยดับลง โอ้ยภูเขาไฟระเบิด มันมาแล้วเด้อมันมาแล้ว มันมาแล้ว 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 ยังไม่ ตอนนี้ภูเขาไฟยังสงบอยู่ แต่ยังไม่มีเสียงดัง ถ้าถ้าแบตมันจะเหนื่อย ถ้าแบตมันเหนื่อยลง แล้วมันแล้วมันแก่ มันมันเหนื่อยเหนื่อยแบบอึดอืด แต่ตอนนี้ยังไม่เคลื่อนไหวครับ แต่มันอันตราย เด็กยังมา เด็กเด็กยังมาเรียนรู้ภูเขาไฟนะ แต่เด็กๆอย่ามาเรียนรู้ภูเขาไฟเลยนะ แต่เด็กๆอย่ามาเรียนรู้กับภูเขาไฟเอ็ดนาเลยนะ แต่เด็กๆอย่ามาเรียนรู้กับภูเขาไฟเม็กซิโก ภูเขาไฟที่ดังที่สุด ลาวาไหลลงมาจากภูเขาไฟครับ ฮาริเคน ดูดูนะไม่เอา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  ไม่เอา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  ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
เพราะว่าที่ว่า ข้าวสาร ไม่ร้อน แล้วบอกกับทาง
ไม่เอาไม่เอา
สารด้วยนะครับว่าไม่ต้องบอกที่รถบังคับด้วยว่า
ก็จบละ ออนใหม่ก็ได้
ไม่ต้องบอกแต่ถ้าเขาอยากจะตอบแทนใจข้าวสารอย่างน้อยไปบริจาคเงินให้ด้วยนี่ฮะ
แต่ตอนนี้ครับพี่ขอ
เดี๋ยวครับยังไม่จบครับ
สงบก็ได้
รอแป๊บหนึ่งครับ
คนหนึ่งก็เป็นผู้ว่า
เจอบึงถ้าเจอบึงหนองแล้วแล้วแต่เราจะไปเจอบึงหนองดี
สิ่งที่ตามมาเนี่ย ชาวบ้านสามารถเอาเครื่องมือทำมาหากินที่เขามาเสนอเอาไว้เนี่ยไปประกอบอาชีพได้นะครับหรืออย่างน้อยเนี่ยหม้อหุงข้าวเอาไปหุงข้าวได้เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ต้องข้ามทะเลไป
เพราะชาวบ้านเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือชาวบ้านเนี่ยก็อย่างอย่างที่บอกอะไม่เกินพันหนึ่งอะ สามสิบคนก็ไม่เกินสามหมื่น
แต่ยังไม่รุนแรง
แต่ดีฮะ เป็นการแบบต่อลมหายใจให้กับราษฎรนะฮะนี่นะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับ อีกท่านหนึ่งนะฮะท่านนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านครับเป็นผู้ใหญ่บ้านต้นแบบ อยู่ที่ หมู่สิบ ท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดเลยผู้ใหญ่บ้าน เอาพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นแนวทางใช้ในยามนี้ยามที่ชาวบ้านกำลังได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า จนหลายคนไม่สามารถประกอบกิจการทำงานอะไรนอกพื้นที่บ้านได้นะครับชาวบ้านก็สนใจฮะ เอาแนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับมาทำการเกษตรแบบพอเพียง เศรษฐกิจแบบพออยู่พอกินพอขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแทนการออกไปทำงานหาบ้าน สร้างงานสร้างเงิน
ไม่จมสักบล็อกเลย
นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องคนการทำงานเลยนะฮะคุณสราวุธพิกุลนะครับ ได้ ทำการเกษตรผสมผสานใช้พื้นที่ของตัวเองมีอยู่ประมาณสามไร่ท่านผู้ชมฮะเขาทำอะไรบ้างนะฮะ
ก็ ก็ได
สาม้ไร่ทำเป็นสวนองุ่นปลูกบ้านเล็กๆไว้อาศัยเป็นที่พักพิง ทำการเกษตรพอเพียงผสมผสาน
ตุนตุ
ปลูกกล้วยตามริมรั้ว
นตุน ตุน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 
มะละกอปลูก นะฮะ
ตุน
ผักนี่ก็เลือกปลูกผักสวนครัวเลี้ยงเป็ดห่านไก่งวงไก่พันธุ์พื้นเมืองทำปุ๋ยน้ำหมักไว้ใช้เองทำบัญชีครัวเรือนควบคุมรายรับรายจ่ายทุกๆเดือน
เฮ้ย เห็นเอ็ดน่า รีบไปเลย
นี่ฮะ
จบสิ้นสุด <laughs> ไปเข้าเอ็ดน่า
ควบคุมรายรับรายจ่ายอยู่อย่างมีความสุขบนพื้นฐานความพอ
ไปเข้าใน ปิดตรงดาราฟูนัส